คำว่า unique นะครับมันก็เป็นเอกลักษณ์ประจำตัวนะครับ หรือว่าแต่ละบุคคลนะครับ ผมก็คิดว่า unique ตรงที่เรามีเนี่ยก็คือ ผมอาจจะเป็น หนึ่งในร้อยหรือหนึ่งในล้านก็แล้วแต่นะครับแต่ก็จะก็เป็นเชฟคนหนึ่งนะผมว่าที่ ทำอาชีพ ทำอาหารนะครับแล้วก็ ตัวเองเนี่ยไม่ได้ ทำเฉพาะออกหน้าโทรทัศน์อย่างเดียวเพราะว่ามันเป็นอาชีพของผมเองที่ ชอบที่จะเปิดร้านอาหารเพื่อต้องการที่จะ create อะไรใหม่ๆในรูปแบบคอนเซปต์ที่ยังไม่มีนะครับหรือว่า ไม่ซ้ำกันแต่ละที่แต่ละที่ก็จะไม่เหมือนกันเลยผมเลยคิดว่าตรงนี้เนี่ยอาจจะเป็นเอกลักษณ์ของผมเองหรือเป็น unique ของผมเองที่ ทำออกมาแล้วเนี่ยแต่ละที่เนี่ยไม่ให้มันเหมือนกันเพราะว่าเราดูว่ากรุงเทพเนี่ยค่อนข้างที่จะ เล็กมากๆเลยนะครับถ้าพูดถึงเรื่องประเทศไทยกรุงเทพนี่ก็ค่อนข้างที่จะเล็กถ้าสมมติจะเปิดร้านอาหาร สาม สี่ ห้า ที่ติดๆกันเนี่ยโดยที่ไม่เหมือนกันแต่ละคอนเซปต์เนี่ยผมคิดว่ามันค่อนข้างที่จะใช้ ความคิดเยอะมากเลยที่จะทำอาหารออกมาแล้วไม่ให้เหมือนกันนะครับแล้วก็ผมคิดว่าอันนี้ก็อาจจะเป็น unique อย่างหนึ่งในของตัวของผมเองแล้วอย่างที่สองก็คือว่า ผมไม่ได้มีที่ ประเทศไทยที่เดียวเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมก็ มีร้านอาหารที่ต่างประเทศด้วยอย่างเช่นสเปนที่บาร์เซโลนานะครับที่นิวยอร์กนะครับแล้วก็ที่ มุมไบแล้วก็ที่อาบูดาบีครับผม